สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสกลครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องตู่ป้าหน่อยสายจวดครับพี่น้องครับ มามาพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ แม่ สิมีคนมาเรียนหลายป่ะครับพี่น้องครับ กับการเรียนโซเชียลครับโลกโซเชียลกับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องครับอ่า มีแต่รุ่นบึกรุ่นบิ๊กเลยครับพี่น้องบ่มีได้ผู้สาวผู้บ่าวบ่มีครับ มีแต่รุ่นบักสามสิบสี่สิบขึ้นครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังมารอครับ เห็นได้ยินข่าวว่า เสือเรื่องลงทะเบียนประมาณสองโมงถึงสามโมงครับ ตอนนี้กำลังมารอคิว ห้องอยู่ห้องทางในจะเป็นจังไงครับเดี๋ยวจะพามาเป็นห้องทางในครับ อ่าเป็นรุ่นบึกรุ่นบิ๊กครับครับผมครับผม บ่มีบ่มีผู้สาวบ่มีผู้บ่าวนะครับ มีแต่รุ่นบักสามสิบสี่สิบห้าสิบครับ เรียนรู้โชคโซเชียลครับพี่น้องครับนี่สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับ ค่าเรียนไม่ใช่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง ไปตามมาครับพี่น้อง โอ้ โอ้เนี่ยเสื้ออุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง เอฟ ซี อุ้งอิงตัวนะครับ เอฟ ซี อุ้งอิงตัวนี้ ก็จากสายครับเดี๋ยวมาจากสายนะครับคุณแม่สวัสดีครับ
จากอุดรค่ะ
มาจากอุดรบ่ป้ามาจากคนครับ
ค่ะ มากันสองคนค่ะ
คุณแม่จากไหนครับ
เอ่อช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ
เอื้อสตอรี่ป่ะครับโอ้เดี๋ยวจะเอาไปเป็นหมู่เป็นพวกนํครับเอื้อสตอรี่เนาะจากอุดร
ค่ะ ค่ะ ช่องไหนคะ
อันนี้ช่องลุงตู่สายจวดครับ ลุงตู่ลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดครับ
อันไหนก่อนคะ อ๋อ ลุงตู่สายจวด
ยูทูบ ครับผม
ค่ะเดี๋ยวให้ติดตาม
ครับผม จ้า โอ้มีการแจกเสื้อครับผมครับพี่น้องครับนี่มีเสื้อแจกผมครับนี่ อ่า แจกมากตอนนี้ทีมงานก็
เที่ยงคืน คือเมื่อวานเห็นเห็นกัน
กำลัง อ่าเฮ็ดบุงเฮ็ดบาร์ standby นำทีมงานโดยน้องสมายคนสวย อืม ทางครับทางในเป็นไหนทายได้ป่ะครับ ทางในทายได้ป่ะ
ได้ค่ะ
บ่ เดี๋ยวสุดท้ายเบิ่งทางในครับพี่น้องครับเป็นจังไงครับ ตามมาตามมาตามมาครับ โอ้ อลังการงานสร้าง ของง่ายด้วยครับพี่น้องครับ นั่งกันจะคนนะครับอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าเศร้าอ่ะหนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดคูณยี่สิบเป็นเท่าไหร่ครับพี่น้องครับโอ้ลายจะได้นอนเนี่ย ป้า อลังการงานสร้างก็ไม่ธรรมดาตัวนี่ครับ ซุปตาดังตัวเนี่ยครับบอสโจนุ่มโจสาวน้อยเพชรแพงครับเนี่ยไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับ ตอนนี้การทีมงานกำลังอ่าเตรียมการส่วน ผู้สื่อข่าวมาเรียนกำลังทยอยมากครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย เดี๋ยวนะครับกันชัยเข้ามาสวัสดีครับ มาวันลงเอง ดาราดังมาแล้วพี่น้องครับ ดาราดังมาแล้วดาราดังมาแล้วนี่ <laughs> อ่า นะครับโลกโซเชียลเป็นสิครับโลกโซเชียลครับพี่น้อง เอากล้องไปใส่ครับกล้องกล้องกล้อง <laughs> มีแต่รุ่นบึกครับมีแต่รุ่นบิ๊กมีแต่สามสิบสี่สิบขึ้นครับมามา เรียน กันชัยวิไลศิลป์ เอา บรรยากาศ ตอนนี้กำลัง <coughs> ถ่า อ่าบอสโจมา เห็นทีมงานเรากำลังถ่าบอสโจมาทีนี้ คิว อาร์ code อย่างหลายอย่างครับ สแกน คิว อาร์ code แล้วก็สี หลายอย่างครับ มีอย่างไรวะครับเดี๋ยวพี่น้องครับมาเบิ่ง ตอนนี้ก็สิมีอาหารครับ มีอาหารแจกพร้อมครับพี่ อาหารอย่างเนาะ ขนมพวกนี้ครับ โอ้ยมีขนมกาแฟแจกอย่างดีครับพี่น้อง เตรียมไว้ สวัสดีครับคุณแม่บ้านครับจากชุดทั้งหมดเลยครับ ร้อยหนึ่งบาทโอ้ หนึ่งร้อยชุดนะครับพี่น้องครับ แสดงว่าเนี่ย
จัดเบรกสิบโมงครึ่งมั้ง
สิบโมงครึ่ง
ค่ะสิบโมงครึ่ง
ครับครับ สวัสดีครับ ฝนก็จากตกลิ้นจักหน่อยครับนะครับฝนจากตกลิ้นจักหน่อยป๊อกป๊อกแป๊กครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังทยอยทยอยมา ได้แล้วมั้งครับเกือบห้าสิบแล้วครับ เกือบห้าสิบคนแล้วครับผม ตอนนี้มีแต่ยูทูบเบอร์เลยครับพี่น้อง มีแต่ยูทูบเบอร์ มีแต่ยูทูบเบอร์ครับผม
อันนี้พอกันใช่
อันนี้น้องไงครับนะครับอันนี้อันนี้น้องอะไรครับ
ปอมแปมค่ะ
น้องปอมแปม น้องปอมแปม อืม หือ ว่าคำว่าเลขเลยพึบเลยคำว่าเลขเลย <laughs>
เมื่อคืนนี่ลูกสาวบอกเลย แต่ว่าต้องเข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดก่อนเมื่อคืน ช่องการชัยลำเพลิน Official ต้องให้ไปดูในไลฟ์สด
อืม
บอกตรงนี้ไม่ได้ บอก
ปานนักข่าวพี่น้องครับ <laughs> บรรยากาศยูทูบเบอร์ด้วยครับบรรยากาศมันมัน
ไปรอถาม ไปรอถามไม่บอก
เออ
กำลังสังเกตว่ากันใช่
ครับ ผมแปมคนสวยป่ะครับ แม่นบ่แม่นปอมแปมเนี่ยปอมแปมคือเป็นหน้าตาจั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง นะ อ่า เอาครับพี่น้องครับสำหรับบรรยากาศตอนนี้ก็คือสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับกับการมาเรียนโซเชียล ครั้งแรก <laughs> เรียนโซเชียลครั้งแรก ก็สิมีมีพวกหลายมาจักหน่อยครับพี่น้องครับ โปรดติดตามตอนต่อไปสิไปตอนไหนต่อไปครับพี่น้องครับ
รวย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 
อืม
ต้องขยัน ไม่ใช่ว่าถูกหวยนะรวยต้องขยัน อาจารย์
ห้องน้ำก็มีนะครับ อ๋อขอเบอร์พวกเราครับที่เสียสละเวลาติดตามรับชมนะพี่น้องครับเบอร์แล้วมาแล้วยินดีให้สุขสุขคนครับพี่น้องครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่อง ลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนะพี่น้องเด้อครับ จวดจวดคือเก่าครับ
ปัญหา อ่าอ่ามีของเนาะ แล้วทีนี้ ได้